สำหรับใครที่อยากได้เพชรที่ดูใหญ่สวยสะดุดตาโดยไม่ต้องเพิ่มงบประมาณนะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้ห้ามพลาดค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเมมีอีกแล้วนะคะ จาก Above Diamond นั่นเองค่ะ เวลาเราเลือกซื้อเพชรใช่ไหมคะ เราก็อยากได้เพชรที่มันใหญ่สวยสะดุดตากันทุกคนใช่ไหมคะ วันนี้เมมีก็เลยจะมาแนะนำ 5 เทคนิคในการเลือกซื้อเพชรให้มันดูใหญ่ขึ้นกว่าขนาดจริง มันเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ ข้อแรกนะคะ เพิ่มความใสของเพชรด้วย Clarity ค่ะ การเลือกเพชรที่มี Clarity หรือว่าความสะอาดของเพชรที่สูงๆ อย่างเช่น VS VVS นะคะ จะทำให้เพชรดูวิบวับเล่นไฟมากกว่าเพชรที่มีตำหนิเยอะค่ะ ถ้าเพชรใสสะอาดก็จะดูใหญ่ แล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับเมเมนะคะ เมเมก็จะแนะนำความสะอาดอยู่ที่ VS 2 ขึ้นไปค่ะ โดยพยายามเลือกนะคะตำหนิที่ไม่ขึ้นหน้าเพชร หรือว่าตำหนิสีดำก็จะดีมากๆเลยค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือการเลือกตัวเรือนที่เป็นแบบหนามเตยชูสูงนั่นเองค่ะ เพราะตัวเรือนแบบนี้นะคะจะชูเพชรขึ้นสูงเผยให้เห็นเนื้อเพชรเยอะที่สุดทำให้เพชรดูใหญ่แล้วก็โดดเด่นมากกว่าการฝังแบบอื่นๆค่ะ เช่นการฝังหุ้มหรือการฝังสอดนะ เพราะการฝังเหล่านี้ค่ะจะปิดหน้าเพชรบางส่วนทำให้เพชรดูเล็ก การเลือกตัวเรือนสีหนามเตยนะคะ ก็จะเป็นการโชว์เพชรที่ได้มากที่สุดทำให้ดูใหญ่แล้วก็โดดเด่นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเกิด6หนามเตยนะคะ ก็จะช่วยปกป้องเพชรได้ดีกว่านั่นเองเมเมก็อยากจะแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆอีกนิดนึงนะคะ ก็คือการเลือกตัวเรือนที่มีเพชรบ่าข้างค่ะ เพราะจะช่วยเสริมทำให้เพชรมันดูแบบแหวนเรามันดูระยิบระยับมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างที่3นะคะ คือการเลือกดีไซน์แหวนแบบ Halo Ring หรือว่าแหวนเพชรล้อมนั่นเองค่ะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้เพชรดูใหญ่ขึ้นนะคะ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มกะรัตเพชรเลย ก็คือการเลือกตัวเรือนแหวนเพชรล้อมนี่แหละ การมีเพชรเล็กๆล้อมเพชรเม็ดกลางไว้นะคะ จะช่วยพรางตาแล้วก็เสริมให้เพชรเม็ดกลางดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นเลยค่ะสำหรับใครที่มีงบประมาณที่จำกัดนะคะ ไม่สามารถที่จะไปเพิ่มในส่วนที่เป็นกะรัตของเพชรได้ เมย์ก็แนะนำเป็นการเลือกตัวเรือนแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะมันจะทำให้เพชรเนี่ยมันดูใหญ่ขึ้นแล้วก็คุ้มค่ามากจริงๆค่ะ ข้อ4นะคะ คือการเลือกเพชรในระดับ colorless หรือว่าเพชรไร้สีนั่นเองค่ะ ฟังแล้วหลายๆคนอาจจะดูงงๆนะคะ ในภาษาไทยเขาจะเรียกว่าน้ำเพชรนั่นเอง โดยการเลือกสีเพชรตั้งแต่ D color จนไปถึง I color หรือว่าน้ำ100จนไปถึงน้ำ95นะคะ เป็นระดับความขาวของเพชรที่เราแนะนำ ยิ่งเพชรขาวใสมากขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็ยิ่งเพิ่มความเปล่งประกายทำให้เพชรดูขนาดใหญ่ขึ้นมากเท่านั้น สำหรับเมเมนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องเลือกเพชรที่มีน้ำที่ขาวที่สุดก็ได้นะคะ อย่างเพชรน้ำ99 หรือ 98 นะคะ ก็เพียงพอแล้ว เพราะว่าคุณภาพดีแถมยังราคาไม่สูงอีกด้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดใครมีงบนะคะ ไปเลยค่ะ ไปให้สุดค่ะ อย่างสุดท้ายคืออย่างที่5นะคะ การเลือกตัวเรือนที่มีก้านบางค่ะ เพราะว่าถ้าตัวเรือนที่มีขนาดหนาใกล้เคียงกับเพชรนะคะ ก็จะยิ่งทำให้เพชรดูไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเราเลือกตัวเรือนที่มีก้านบาง เพชรก็จะดูใหญ่แล้วก็เด่นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวเรือนบางๆที่เมย์หมายถึงนะคะ ก็อย่างน้อยต้องมีความหนาอยู่ที่ 1.5 มิลนะคะ เพื่อความแข็งแรง โดยตัวเรือนที่แนะนำจะเป็นรุ่นจอยนะคะ เพราะว่าตัวเรือนของจอยเนี่ยจะมีก้านเพชรที่คอดเข้ามาหาเพชรทำให้เพชรดูใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็น 5 เคล็ดลับง่ายๆในการทำให้เพชรของคุณดูใหญ่แล้วก็สวยขึ้น โดยที่ไม่ต้องเพิ่มกะรัตเพชรนั่นเองค่ะ หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้หลายๆคนนะคะ ตัดสินใจเลือกเพชรที่สวยสมใจได้แน่นอนสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Above ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย